บาร์บี้เธอจะคลอดลูกออกมาเป็นปิกาจูได้ไหมนะงั้นพวกเราไปดูกันดีกว่า จูเลียนให้มันออกมาเดี๋ยวนี้ โอ้ ดูเหมือนว่าซุปของพวกเราจะมีส่วนผสมเพิ่มนะ สุดท้ายก็เงียบสักทีฉันจะได้อ่านหนังสือแล้ว เอ้ยตุ๊กตาตัวนี้มาจากไหนนี่มันน่าขยะแขยงชะมัด นี่มันชาแมนเดอร์นี่นา จับเขาเร็วอ้าบาร์บี้เธอบินได้ด้วยเหรอ นี่เพิ่งจะรอดมาจากวันสิ้นโลกหรือไง เกิดอะไรขึ้นกับตุ๊กตาตัวนี้เนี่ย บอกเราได้ในคอมเมนต์ด้านล่างนะ เดี๋ยวพวกเราต้องไปทำความสะอาดเธอสักหน่อย งั้นพวกเรามาใช้ยาสีฟันหน่อยดีไหม มันต้องช่วยได้แน่เลยอ่ะ พวกเรามีงานต้องทำอีกเยอะเลย เดี๋ยวฉันจัดการให้เองนะ ฉันเตรียมแปรงมาแล้วล่ะ นี่แหละที่เรียกว่ามืออาชีพล่ะ แบบนี้ต้องสะอาดแน่เลย แหม งั้นมาดูผลลัพธ์กันไหม ตอนนี้พวกเรามาเช็คกันหน่อยดีกว่า ถ้าทางเธอจะทำหน้าของตุ๊กตาหายไปแล้ว อุ๊บโทษที สงสัยว่าต้องย้อนเวลากลับไปหน่อยแล้วล่ะ พวกเราจะได้จัดการเรื่องนี้ได้ไง คราวหลังเธอต้องระวังหน่อยนะ จริงด้วยอ่ะ ฉันว่าเธอพูดถูกนะเนี่ย แต่ว่าเดี๋ยวฉันต้องระวังสักหน่อย เธอจะไม่พังอีกไง ต้องแบบนี้สิ ผิวของเธอยังมีสลามเต็มไปหมด สงสัยต้องโกนผมเธอหน่อยแล้วล่ะ นี่มันเสียงอะไรเนี่ย ผมสวยๆของฉัน ทนดูไม่ไหวนี่มันเจ็บปวดมากเลย แต่นี่มันก็คงเป็นแค่หนทางเดียวแล้วล่ะที่จะช่วยจัดการกับสลามแบบนี้ได้นะตอนนี้เหลือแค่อีกนิดเดียวเท่านั้น พวกเราต้องมาเลือกทรงผมใหม่ให้เธอแล้วล่ะ เอาล่ะพวกเราจะเริ่มตรงไหนดี แบบนี้ดีไหม ฉันว่าหมวกแบบนี้ก็ดูดีนะเธอคิดว่าไงเดี๋ยวพวกเราต้องมาดูลุคอื่นกัน นี่คลาสสิกดีอ่ะ มันไม่เหมาะกับเธอ เดี๋ยวบาร์บี้ต้องลองทรงอื่นแล้วล่ะ นี่น่าสนใจ แต่ฉันว่ามันไม่ได้อ่ะ โอ้ฉันชอบจัง ฉันก็เหมือนกัน เราตัดสินใจได้แล้วล่ะ ปิกาจูแบบนี้น่ารักนะ บาร์บี้ของเราดูมีเอกลักษณ์มากเลย แต่ชุดของเธอยังไม่เหมาะกับทรงผมของเธอเลยอ่ะ เดี๋ยวพวกเราต้องมาอัปเกรดลุคให้เธอหน่อยแล้ว เอาล่ะ มาถอดเสื้อยืดกับกางเกงยีนแบบนี้กันก่อนนะ แบบนี้มันเอาไปนานแล้วล่ะ โอ้จริงด้วย ชุดใหม่ของเธอมันต้องดูดีกว่าแน่นอน โอ้ฉันว่าไม่ต้องใช้ผ้าคีริ้วแบบนั้นแล้วล่ะ ฉันเตรียมถังขยะมาด้วยนะ พวกเรานี่แหละมืออาชีพตัวจริง ฉันว่าเธอคงไม่ปฏิเสธพวกเราหรอก ดูเหมือนว่าเธออยากกินมื้อเที่ยงแล้วล่ะ แต่เธอจะกินอะไรดีล่ะ นี่มันน่าอร่อย โอ้ฉันรู้สึกไม่ค่อยดีเลย โอ้ไม่นะ นี่เธอเป็นอะไรเนี่ย เธอกินอะโวคาโดเข้าไปหรือเปล่าอะ เดี๋ยวก่อนนะ นี่มันอะไรเนี่ย ไหนขอดูใกล้ๆหน่อย ฉันว่าเธอน่าจะตั้งครรภ์แน่เลยอะ นี่แหละข่าวดี ฉันมีความสุขจัง ตุ๊กตาของเราต้องได้รับการอัลตราซาวด์เหมือนกันนะ นี่แหละโรงพยาบาลของเหล่าตุ๊กตา ตอนนี้พวกเราต้องใช้เจลแบบนี้กันด้วย ไหนมาดูหน่อยสิว่าบาร์บี้เธอจะมีลูกผู้หญิงหรือชาย นี่มันปิกาจูเหรอ ปิกาปิกา ว้าว ฉันไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่ามันจะเป็นแบบนี้ บาร์บี้มีลูกกับโปเกมอนเหรอ ฉันเกือบลืมไปเลยอ่ะ เดี๋ยวพวกเราต้องมาเช็ดเจลพวกนี้ออกก่อนนะ แล้วพวกเราก็เตรียมผ้าผืนเล็กๆมาด้วย เดี๋ยวพวกเราต้องทำทรีทเมนต์ให้กับบาร์บี้หน่อยแล้ว พวกเรามาทำพุงให้คุณแม่ตั้งครรภ์เลยดีกว่า ขั้นแรกพวกเราต้องนวดดินน้ำมันแบบนี้ จากนั้นก็ใส่ปิกาจูลงไปตรงกลาง แล้วพวกเราก็จะเอาไปแปะไว้ที่พุงของคุณบาร์บี้ อย่าลืมเอาแล็บพันอาหารไปพันรอบพุงเธอด้วยล่ะ มันจะได้ไม่เป็นรอยไง และที่ด้านหลังพวกเราก็ต้องผูกมันแบบนี้ด้วยนะ ตอนนี้พวกเราต้องใช้ดินน้ำมันสีขาวกันหน่อยแล้ว หลังจากนั้นก็นวดมันได้เลยนะ อย่าลืมทำให้มันเป็นพุงด้วยล่ะ แล้วพวกเราก็ต้องมาปั้นมันหน่อย อย่าลืมเอาส่วนที่เกินออกด้วยล่ะ พุงของเธอจะได้ดูดีไง ตอนนี้เรามาทำสะดือให้เธอกันดีกว่า พอดินน้ำมันแห้งแล้ว หลังจากนั้นพวกเราก็ลอกมันออกมาได้เลย อย่าลืมเอาปิกาจูออกมาด้วยนะ แล้วพวกเราก็ต้องใส่มันเข้าไปในดินน้ำมันสีขาวแบบนี้ อย่าทำพังไปก่อนล่ะ ตอนนี้พวกเราต้องมาใช้ตีนตุ๊กแกกันหน่อยแล้วล่ะ แต่คุณจะต้องติดมันเข้าไปอย่างถูกวิธีด้วยนะสำหรับเรื่องนี้พวกเราจะต้องใช้ปืนกาว มันช่วยเราได้เสมอเลย จากนั้นพวกเราก็ติดตีนตุ๊กแกเข้าไปที่ขอบได้เลยนะ อย่าลืมแปะกาวเข้าไปด้วยล่ะ เข้าใจไหม แค่นี้เข็มขัดของพวกเราก็พร้อมแล้ว ต่อไปพวกเรามาทำสายสะดือให้ปิกาจูตัวน้อยกัน เราจะใช้หนังยางแบบนี้ จากนั้นก็ติดเข้าไปที่ดินน้ำมัน อย่าลืมเอาอีกข้างมาติดกับตัวน้อยของเราด้วย ตอนนี้พวกเราประกบมันเข้าไปด้วยกัน เยี่ยมเลย นี่มันน่ารักจัง แต่มันยังไม่เสร็จหรอกนะ นี่แหละคือขั้นตอนสุดท้าย พวกเราจะมาระบายสีให้เหมือนกับโปเกบอลกันด้วยนะ และเพื่อทำมัน เราจะต้องระบายสีด้านบนให้เป็นสีแดง จากนั้นก็ระบายสีดำไว้ตรงกลาง และพวกเราก็ระบายสีขาวลงไปด้วย ว้าวร่าทีนี้คุณก็จะได้เป็นแม่ของเจ้าโปเกมอน ดูสิ ฉันเตรียมชุดไว้ให้เธอด้วย ตอนนี้ชุดคุณแม่ดูดีมีสไตล์สุดๆเลย เธอทำได้ดีมาก ฉันว่ามันเหมาะกับเธอนะ เธอต้องชอบมากแน่ โอ้โอดูเหมือนว่าเจ้าตัวน้อยจะร้อนใจมากเลยเธอจะคลอดแล้วอะหายใจลึกๆนะบาร์บี้ ใครก็ได้ช่วยด้วย รีบโทรหาโรงพยาบาล หายใจเข้า หายใจออกนะ ถึงเวลาต้องไปทำงานกันหน่อยแล้ว พวกเราต้องไปทำคลอดให้บาร์บี้กันด้วย คุณหมอแคโรลพร้อมไหม ฉันพร้อมค่ะคุณหมออแมนด้า งั้นเรามาเริ่มดีกว่า จะแข็งไว้นะที่รัก เธอไม่เป็นอะไรหรอก เธอจะต้องสำเร็จแน่ เดี๋ยวพวกเราต้องมาผ่าตัดกันหน่อยแล้ว ฉันว่าฉันเห็นหัวของเขาแล้วล่ะ ที่สุด เดี๋ยวก่อนนะ เรามาตัดสายสะดือก่อนดีกว่า ฉันไม่เห็นจะเข้าใจเลยอ่ะทำไมปิกาจูเขากลายเป็นสีชมพูล่ะ นี่พวกเราทำอะไรผิดเหรออุ๊ฟเดี๋ยวมันจะต้องเป็นแว่นตาแน่ๆจริงด้วยอ่ะ นี่แหละโปเกมอนของพวกเรา เดี๋ยวฉันต้องบอกเคนหน่อยแล้ว งั้นพวกเรามาทำโทรศัพท์ให้กับบาร์บี้กันหน่อยดีกว่า ขั้นแรกพวกเราต้องปริ้นรูปออกมาแบบนี้ หลังจากนั้นก็ตัดมันออกมาได้เลยนะ อย่าลืมใช้กระดาษแข็งด้วยล่ะ แล้วพวกเราจะต้องติดมันลงไป หลังจากนั้นก็ตัดส่วนที่เกินออกมา ส่วนด้านหลังนั้น พวกเราก็จะต้องใช้ยาทาเล็บแบบนี้ จากนั้นพวกเราก็รอให้แห้ง อย่าลืมตัดกล้องออกมาด้วยล่ะ แล้วก็แปะมันเข้าไปที่โทรศัพท์ของเราได้เลย พวกเราจะต้องใช้สติกเกอร์ลายปิกาจูแบบนี้ด้วยเพื่อความงดงาม และพวกเราก็ต้องใช้ยาทาเล็บสีใสแบบนี้ด้วยนะ พวกเรามีของให้เธอด้วยล่ะ ตอนนี้เธอสามารถโทรไปบอกข่าวดีกับสุดที่รักของเธอได้แล้วนะ เรียบร้อยแล้ว พวกเรากำลังจะมีสมาชิกใหม่กันนะคะ เขาชื่อว่าปิกาจูค่ะ ผมมีความสุขมากครับที่รัก ตอนนี้คุณแม่กำลังพักผ่อนอยู่ เดี๋ยวพวกเราต้องอาบน้ำให้เจ้าตัวน้อยกันหน่อย งั้นพวกเรามาทำอ่างอาบน้ำให้เขากัน เอาล่ะ เราต้องตัดขวดชมพูแบบนี้ แม้ว่าแต่ผ้าของฉันอยู่ไหน ตอนนี้พวกเราต้องเช็ดมันด้วยนะ มันจะได้ไม่มีอะไรหลงเหลือไง แล้วพวกเราก็ต้องใช้สีดำแบบนี้มาวาดตามขอบให้มันด้วย ขั้นต่อไปพวกเราต้องแปะวงกลมเล็กๆแบบนี้เข้าไปด้วยนะ มันจะได้เหมือนกับโปเกบอลไง แล้วพวกเราก็ต้องตัดท่อแบบนี้ให้เป็นชิ้นๆ จากนั้นพวกเราก็เอามันมาต่อทำขาได้เลย อย่าลืมใช้ปืนกาวด้วยล่ะ แค่นี้อ่างอาบน้ำของพวกเราก็พร้อมแล้ว อย่าลืมเทน้ำอุ่นลงไปด้วยล่ะ เอาล่ะถึงเวลาการอาบน้ำของเจ้าตัวน้อยแล้ว งั้นพวกเรามาทำจากุชชี่ให้กับปิกาจูกันหน่อยไหม <laughs> ดูเหมือนว่าเขาจะสนุกมากเลยนะ ท่าทางเขาจะสะอาดแล้วล่ะ เดี๋ยวฉันจะช่วยเช็ดตัวให้เขาเอง มากับฉันดีกว่านะเจ้าตัวน้อย ตอนนี้นายต้องแห้งก่อนนะ แล้วพวกเราจะใส่แพมเพิร์สให้เขาด้วย นายจะได้ไม่ตัวเหม็นอีกไง เจ้าตัวน้อยของเราดูดีมากเลย แต่ตอนนี้ถึงเวลาที่เขาจะต้องไปนอนก่อนแล้วล่ะนะ นี่แหละคือรถเข็นส่วนตัวของเขา ฝันดีนะเจ้าปิกาจู บาร์บี้ เธอน่าจะพาลูกของเธอไปเดินเล่นหน่อยนะ ฉันว่าเธอจะต้องดูแลเขาได้ดีมากแน่ เดินเล่นให้สนุกนะจ๊ะ ถ้าเป็นคุณแม่ที่ดีนะ ว้าว มาตุ๊กตามาอยู่ในนี้ได้ยังไงเนี่ย แต่ฉันว่ามันต้องเหมาะกับบาร์บี้และก็ลูกของเธอมากแน่ ตอนนี้เราต้องมาอัปเดตกันหน่อยแล้ว มาทำกำแพงก่อนดีกว่านะ โอ้จริงด้วย โอ้ฉันรู้แล้วว่าต้องทำไง เดี๋ยวฉันต้องใช้สติกเกอร์ลายโปเกมอนแบบนี้ด้วยนะ ไอเดียนี้เจ๋ง เดี๋ยวเรามาเริ่มดีกว่าห้องนี้ต้องสดใสมากแน่ เจ๋งอะแต่ฉันว่าพวกเราต้องทำอะไรเพิ่มหน่อยสำหรับเจ้าตัวน้อยของเรา แล้วทำอะไรล่ะ ฉันขอคิดแป๊บนะ ฉันว่ามีแผนดีๆแล้วล่ะ เดี๋ยวพวกเราต้องเอาสกอตเทปแบบนี้และไม้ไอติมมาแปะเข้าด้วยกัน อย่าลืมใช้ปืนกาวด้วยล่ะ ถ้าทางเราจะต้องกินไอติมเยอะๆเลยแหละนะ หวังว่าเธอจะเตรียมสีและแปรงมาพร้อมแล้วนะจ๊ะ ตอนนี้พวกเราต้องมาระบายสีแดงกันสักหน่อย อย่าเหลือช่องว่างเอาไว้เลยล่ะ ว่าแต่ปืนกาวของพวกเราอยู่ไหนล่ะเนี่ย หลังจากที่สีของพวกเราแห้ง พวกเราก็จะติดริบบิ้นสีดำแบบนี้เข้าไปด้วย มันจะได้ไม่มีอะไรยื่นออกมาไง แต่ตอนนี้ก็ยังไม่เสร็จหรอก เดี๋ยวพวกเราต้องติดริบบิ้นเพิ่มเข้าไปอีกสักหน่อย แล้วก็ติดให้มันสูงๆ นี่แหละความสดใสของพวกเรา เราจะทำให้เจ้าโปเกมอนตัวน้อยเลยล่ะ เอาล่ะ อีกนิดนึงนะ แล้วก็ทีนี้อาทาดา แค่นี้สนามเด็กเล่นของเจ้าตัวน้อยก็พร้อมแล้ว ให้คุณปิกาจูเข้าไปเล่นได้เลยนะ เขาจะต้องปลอดภัยมากแน่ โอ้ไม่นะทำไมเขาร้องไห้ล่ะ ฉันว่าต้องมีเรื่องแน่ โอ้หรือว่าจะหิวกันนะ นี่ขวดนมของหนูไง ฉันว่ามันต้อง work งั้นเรามาทำเปลให้เขาหน่อยนะ ฉันเตรียมทุกอย่างพร้อมแล้วล่ะ งั้นมาเริ่มกันเลยดีกว่า เดี๋ยวพวกเราจะต้องใช้ลูกกลิ้งแล้วก็สีแบบนี้ด้วยนะ หลังจากนั้นเราก็ทาสีขาวลงไปในชามของพวกเรา ระบายให้ทั่วเลยล่ะ จากนั้นพวกเราก็ต้องใช้ชามอีกอันหนึ่งด้วย แล้วพวกเราก็ระบายสีแดงลงไป นี่จะต้องเป็นเปลที่เจ๋งมากแน่ ฉันว่ามันสวยมากเลย แต่ว่าเรายังไม่มีหมอนเลยนี่สิ พวกเราต้องมาจัดการเรื่องนี้หน่อยแล้ว ตัดผ้าสักหลาดให้เป็นสี่เหลี่ยม แล้วพวกเราก็มาพับครึ่งแบบนี้ หลังจากนั้นก็ติดกาวลงไปที่ขอบทั้งแนวตั้งและแนวนอน อย่าลืมให้มันแน่นเลยล่ะ หลังจากนั้นอย่าลืมยกเว้นรูเอาไว้ด้วย เราจะได้ใส่สำลีลงไป จากนั้นก็ติดกาวเข้าไปได้เลย แล้วพวกเราก็ต้องกดขอบนี้ด้วย ทีนี้ก็ลองทำแบบนี้อีกครั้งหนึ่งนะ วอร่าหมอนนิ่มๆแบบนี้เจ้าปิกาจูต้องหลับฝันดีมากแน่ๆ อย่าลืมห่มผ้าให้เขาด้วยล่ะ แค่นี้แหละ ที่นอนของเจ้าโปเกมอนก็พร้อมแล้ว ฝันดีนะจ๊ะเจ้าตัวน้อย โอ้ นี่มันโปเกมอนเหรอ ว่าแต่ข้างในมีอะไรนะ นี่มันมาจากไหนเนี่ย ลูกบอลนี้ก็ดูไร้ประโยชน์มาก คนอื่นต้องหัวเราะเยาะฉันแน่เลย อุ๊ยตายแล้วแผ่นดินไหวเหรอ หนีก่อนดีกว่านะเนี่ย โอ้โอ้ดูเหมือนว่าสาวน้อยคนนี้จะต้องเจอกับเซอร์ไพรส์ซะแล้วล่ะ ฉันว่าฉันต้องป่วยแน่เลยอะ
ปิกา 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 ปิกา
โอ้ปิกาจูงั้นเหรอ
ปิกา ปิกา ปิกา
เธอกำลังมองหาครอบครัวอยู่เหรอ คุณพ่อคงไม่ให้หรอก
ปิกา ปิกา ปิ ปิกา
เอานี่มันซึ้งมากอะเขาอยู่ที่นี่ก็ได้นะ เดี๋ยวพวกเราต้องมาเป็นเพื่อนกันหน่อยแล้วล่ะ
ปิกา
ตอนนี้ฉันทำผมเสร็จแล้วล่ะ
ปิกา ปิกา ปิกา
สุดท้ายมันก็เสร็จสักที
ปิกาปิกางำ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 ปิกา
ทำไมที่นี่มันรกแบบนี้เนี่ย ฉันได้ยินเสียงคนเดินด้วยอ่ะ เดี๋ยวพวกเราต้องทำความสะอาดกันสักหน่อย ฉันจะเอาของพวกนี้ไปทำไมกันนะ คุณพ่อต้องโมโหมากแน่เลยอ่ะ
ปิกาปิกาปิกาบูวาราปิกา
เหมือนกับเวทมนต์เลย ว้าว โปเกมอนรู้จักวิธีดูแลบ้านด้วยเหมือนกันนะเนี่ย
ปิกา ปิกาปิกาปี
เยี่ยมไปเลยปิกาจู
ปิกาปิกา
ว้าว ฉันต้องช่วยปกป้องเธอหน่อยแล้วล่ะ อุ๊ฟโอ้ยทำไมไฟฟ้ามันดับดับติดติดแบบนี้อ่ะ หนูว่าต้องมีเรื่องผิดพลาดแน่เลยฮะอาชิวอุ๊ยตายแล้วหายไวๆนะคะ นี่หนูเอาสัตว์เลี้ยงเข้ามาใช่ไหมฮะฮะชิวหนูเหรอไม่มีทางอ่ะพ่อไม่ให้หนูเลี้ยงไม่ใช่เหรอ ลูกลืมกฎของบ้านเราหรือเปล่าฮะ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 ชิวโอ้ชัดเลย เราต้องโดนแน่ ดูเหมือนว่าภูมิแพ้ของเขาจะกำเริบแล้วล่ะ นี่เธออย่าทำแบบนั้นนะ เดี๋ยวฉันต้องจัดการเรื่องนี้สักหน่อยแล้ว ดูเหมือนว่าเขาจะตั้งใจเล่นคอนเสิร์ตมากเลยล่ะ
ปิกาจูปิกาจูปิกาจู
แปลกมากอ่ะ เขามีปาร์ตี้ในนี้ด้วยเหรอ
ชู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 ปิกา
โอ้เพลงนี้มันก็เพราะอยู่นะ
ปิกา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 
โอ้นี่เจ๋งอะเนี่ย ว้าว ขอบคุณนะ นี่มันเจ๋งมาก แล้วก็น่ารักมากด้วย เดี๋ยวฉันต้องจัดการกับศัตรูสักหน่อย ไปเลยดีกว่า ถึงเวลาต้องทำการบ้านก่อนแล้วมั้งจ้ะลูกอ้าวก็ได้ งั้นเดี๋ยวหนูขอเล่นเกมก่อนนะ นี่มันอะไรเนี่ย ฉันคงต้องรอเธอจนเล่น game over แล้วสินะ ถ้างั้นก็หลับรอเลยแล้วกัน นี่มันชั่วโมงหนึ่งแล้วนะเนี่ย ยังทำร้ายสายตาตัวเองอยู่อีกเหรอ เดี๋ยวฉันต้องสอนเธอสักหน่อยแล้ว ลูกอยากให้พ่อใช้วิธีแบบนี้สินะ เฮ้ยฟื้นก่อนสิ ฉันยังเล่นนายไม่นานเองนะ เฮ้ย หนูรีบมาจัดการกับเอฟตัวนี้ด่วนเลย แล้วพวกเราค่อยคุยกัน นี่มันไม่แฟร์เลยนะพ่อ นักกีฬาอีสปอร์ตไม่ต้องทำการบ้านพวกนี้หรอกนะ แค่เล่นเกมให้ผ่านก็เหนื่อยมากแล้วนะ
ปิกาปิกา
คุณพ่อเขาทำแบบนี้ได้ยังไงกันนะ
ปิกาปิกาปิกา ปิกาปิกา ปิกาจู
ตอนนี้ฉันกลับมาแล้วล่ะ นี่เธอมันอัจฉริยะสุดๆไปเลยปิกาจู
ปิกาปิกา
ไหนมาลองดูเคล็ดลับนี้กันหน่อย นี่มันเหมือนกับฟิสิกส์เลยอะ
ปิกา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 ตุ้มตู้ปิกาปิกาปิกา
ไม่ได้หรอก วิทยาลัยไม่ใช่ที่สำหรับโปเกมอนสีเหลืองอย่างเธอหรอกนะ อยู่บ้านแล้วก็ช่วยดูแลพ่อไปได้ไหม
ปิกา
รีบเข้าไปในอพาร์ตเมนต์ของเธอเร็วเข้า เดี๋ยวฉันก็กลับมาแล้วล่ะ อย่าไปซนที่ไหนอีกนะเธอเป็นคนที่ตลกมาก นี่มันก็ดูมีสีสันเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวฉันต้องเอากล่องดินสอพวกนี้ไปด้วย มันอยู่ที่ไหนล่ะ ใช่แล้วล่ะ ฉันว่าฉันน่าจะเอาไปครบแล้วนะ งั้นพวกเราไปเรียนกันเลยดีกว่า ถึงเวลาต้องเอาชุดของฉันไปด้วย แล้วก็เอาไปอวดเพื่อนๆด้วยนะ เดี๋ยวนี้ไปเลยนีนฉันต้องชนะแน่นอน โอ้เจ๋ง มีการ์ดโปเกมอนด้วย ดูสิว่าฉันพาใครมาด้วย
เต็มที่ไปเลย
นี่แหละอุปกรณ์เสริมของพวกเราเหมียว
ถ้าทางเธอจะกลัวมากเลยล่ะ
นี่ทุกคน ฉันมีโปเกมอนเป็นของตัวเองเหมือนกันนะ ถ้ามีตังค์ซื้อด้วยเหรอจ๊ะ <laughs> เธอนี่เป็นขี้โกหกอ่ะ ฉันพูดความจริงนะ ฉันไม่เคยคิดจะโด่งดังอยู่แล้วล่ะ เธอนี่ชอบฝันกลางวันจริงๆนะ
ไปไหนแล้วเนี่ย
ดูเหมือนว่าเจ้าแมวนั่นจะมาจับฉันแล้วล่ะ
ปิกาปิกา
โอ้
ปิกาจู
เดี๋ยวฉันต้องจัดการเรื่องนี้สักหน่อยแล้ว นี่ชุดของเธอนะ
ปิกา
เธอเพิ่งเกิดหรือเปล่าเนี่ยเจ้าตัวน้อย
ไอ้ให้ฉันเล่านิทานให้ฟังไหมล่ะเจอกันอีกแล้วเหรอเจ้าศัตรูตัวแสบของฉันน่ะ
โถ่ยไปเรียนกันเดี๋ยวนี้เลยเจ้าพวกขี้เกียจ ได้เลยค่ะอาจารย์ เดี๋ยวเราค่อยมาสู้กันนะ พร้อมหรือยังเจ้าตัวแสบ เดี๋ยวพวกเราจะยอมแพ้ไม่ได้หรอกนะ นอนลงไปเร็วเข้า 1 และ 2 เธอจะต้องเพิ่มพลังให้กับแขนของตัวเองด้วยนะ
ปิกาปิกา
ไหนมาลองวัดกันหน่อยสิ
ปิกาจู
แค่นี้ยังไม่พอหรอกนะ พยายามอีกหน่อย
ปิกาปิกา
นี่แหละที่เขาเรียกว่าศิลปะเยี่ยมไปเลยพวกอีก5เซตแล้วกัน เธอจะต้องเป็นโปเกมอนที่ฟิตที่สุดเลยเข้าใจไหม
ปิกาจูปิกาจูฟิว ปิกาปิกาปิกาจู
เดี๋ยวพวกเราต้องมาฝึกทางด้านจิตใจกันบ้างแล้ว ตอนนี้ตาเธอแล้วนะ ปลุกวิญญาณนักล่าในตัวเธอออกมาได้เลยเหมียว ขึ้นไปเร็ว ใช่แล้วแบบนั้นแหละ
เมียว ฉันจะต้องขู่สักหน่อยวิฉันชอบผ้าม่านมากเลยเกือบจะจับได้แล้วเชียว
งั้นพวกเรามาเลือกเป้าหมายกันก่อนนะ
แต่นายโดนยิงแน่เจ้าแมลงวันไม่นะ
จัดการกับรอยยิ้มของเขาเลย ไปเดี๋ยวนี้เลยเจ้าเหมียว
ไม่มีใครหลบฉันได้ฉันชอบมันมากเลยฉันไม่ยอมได้หรอก
ไปจัดการพวกมันเดี๋ยวนี้เลย
ปิกาปิกางอมงอมปิกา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 
เดี๋ยวพ่อจะทำมื้อค่ำให้หนูกินหน่อยละ โอ้ มีใครเรียกฉันอีกแล้วเหรอ สวัสดีโรเจอร์ น้ำมันท่วมบ่อยนะช่วงเนี้ย
ปิกาปิกา ปิกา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  ปิกาว้าว ปิกา ปิกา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  ปิกาปิกา ปิกาปิจูจูปิกาจูปิกาปิกาปิกางำงำงำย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 ำปิกา งำงำงำ
ใครจะไปคิดว่าโปเกมอนเขาชอบกินแยมขนาดนี้ แบบนี้ฟันของเขาจะผุไหมล่ะเนี่ย
ปิกาปิกา ปิกาปิกาปิกา ปิกา ปิกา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  ปิกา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 
ฉันต้องบอกพวกเขาไปกี่ครั้งกันละเนี่ย อย่าเอากระหล่ำปีเข้าไปในห้องน้ำไง ใช่แล้วกระหล่ำพวกนั้นด้วย ไหนไม่เข้าใจอีกหรือไง เฮ้ย เดี๋ยวนะ เฮ้ย เดี๋ยว ของของฉันหายไปไหนเนี่ย เฮ้ย นี่หยุดนะเจ้าหัวขโมย ฮัจจิวฮัจจิวแม็กทำอะไรของเธอเนี่ย มันอาจจะเป็นกล่องเครื่องประดับก็ได้ แต่ทำไมมันเปิดไม่ได้ล่ะ ฮ่าฮ่าจิ้ว
งำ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 ปิกาปิกา
ฉันจะจัดการมันยังไงดีเนี่ย ไม่ได้เลยอ่ะปรมาจารย์อย่างแฟรงกี้ไม่เคยยอมแพ้อยู่แล้วล่ะนะ นี่มันทำมาจากไวเบเนียมหรือเปล่าเนี่ย ใช่แล้ว ใช่แล้ว อุปกรณ์ของฉันจะต้องจัดการมันได้แน่นอน พวกเราจะได้เห็นดีกันเปิดเดี๋ยวนี้เลยนะ นี่มันจะต้องเป็นสิ่งประดิษฐ์จากมนุษย์ต่างดาวแน่ ไม่อยากจะเชื่อ มันต้องใช้กุญแจหรือเปล่าเนี่ย
ว้าวปิกาปิกา ปิกาปิกา ปิกาปิกาจูปิกา ปิกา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  ปิกาปิกาปิกา ปิกาปิกาปิกา ปิกาปิกาปิกา
โอ้หัวฉันมันมึนไปหมด
ปิกา
อ้ายนี่มันโปเกมอนไม่ใช่เหรอ
ปิกาปิกา
คุณพ่อเขาหลับไปอีกแล้วเหรอเนี่ย นี่เธอทำอะไรเนี่ยปิกาจู รีบกลับเข้าไปในบ้านเดี๋ยวนี้เลย
ปิกาปิกา ปิกา
เดี๋ยวฉันต้องช่วยคุณพ่อก่อนแล้วล่ะ เขาน่าสงสารมากเลยอ่ะ เขาคงจะช็อกน่าดู สวัสดีตื่นก่อน ขอโทษจริงๆ หนูต้องใช้วิธีนี้แล้วล่ะ อ้าวฝนตกอีกแล้วเหรอไอเอเลี่ยนอยู่ในบ้านเราด้วยอะแม็ก คุณพ่อหมายความว่าไงอ่ะ ก็สัตว์ประหลาดในลูกบอลนั่นโอ้ใจเย็นๆนะมัน power bank ค่ะ แต่พ่อว่ามันมีอุ้งเท้าด้วยอะ เรามาชาร์จโทรศัพท์กันดีกว่านะคะ งั้นก็ได้ จะเอางั้นเหรอ เห็นไหมสัตว์ประหลาดเป็นแค่สิ่งในจินตนาการเท่านั้นแหละ โทรศัพท์มันชาร์จเร็วมากเลย เพียงไม่กี่วิก็เต็มแล้วเนี่ย อ้าวแล้วทำไมมันร้อนแบบนี้ล่ะเนี่ย สงสัยต้องซื้อเครื่องใหม่แล้วล่ะ เดี๋ยวหนูไปอ่านหนังสือก่อนแล้วกันนะคะ โอ้จริงด้วยพ่อเข้าใจแล้ว งั้นเดี๋ยวพ่อไปก่อนนะ ตั้งใจเรียนนะลูก ไม่ใช่วันนี้หรอกนะวิชาเลข ยังไงเธอก็ไม่มีโอกาสหรอก
เหมียว
รีบไปจัดการเจ้าศัตรูตัวนั้นเลยนะ เยี่ยมไปเลยดูเหมือนว่าเธอจะช้าแล้วนะ
โอ้ปิกาปิกา
เดี๋ยวพวกเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า
โดนกรงเล็บของฉันไปเลยปิกาปิกาจู พลาดแล้วยายตัวแสบ
ไม่ต้องเศร้านะ มันจะต้อง work อย่างแน่นอน เดี๋ยวฉันเพิ่มพลังให้เธอเองนะ
ว้าว
โยนหนังสือนี้ไปเร็ว
อ้าว ปิกาปิกา
ขอยืมขนมเธอหน่อยสิ แล้วก็โดนนี่ไปเลยเจ้าแมวน้อย
เมียว
ว้าว มื้อเที่ยงของเรา
ดีนะเนี่ย มีรสปาปริก้าด้วยอร่อยแหละ
ปิกา
ถ้าทางเธอจะเหนื่อยแล้วนะเนี่ย ใช่แล้ว ฉันว่าเธอน่าจะอยากกินนี่นะ เจ้าเหมียว ว่าไงเจ้าแมวน้อย
เอานมนี่หอมมากเลยเหมียวขอชิมหน่อยนะ
เสร็จฉันละปิกาจูพวกเราชนะแล้วนะ
นี่ฉันอยู่ในคุกเหรอโอ้ยแต่ของกินพวกนี้ก็อร่อยดีนะเนี่ย
นี่เธอโกงอีกแล้วงั้นเหรอ เดี๋ยวฉันจะไปจับโปเกมอนที่แข็งแกร่งกว่านี้มาสู้กับเธอคอยดู ชัยโย ฉันมีเซอร์ไพรส์ให้เธอด้วยนะเจ้าตัวน้อย
ปิกาปิกางำงำงำ
เดี๋ยวพวกเราต้องมาสร้างความสัมพันธ์กับเขาสักหน่อยแล้ว สวัสดีเจ้าตัวน้อย
เหมียวเปิดบทไล่ล่านี่ลูกบอลเหรอเกาหูให้หน่อยได้ไหมอ่ะเกาหูให้หน่อยเจ
ดูเหมือนว่าเขาจะน่ารักมากเลยอะถ้าทางคุณพ่อจะมาแล้วไปซ่อนก่อนเร็ว
ฮัจชิวนี่ฉันคิดไปเองหรือเปล่าโรคภูมิแพ้ฉันกำเริบอีกแล้วอ่ะ
เหมียว
หนูว่าคุณพ่อต้องชอบเธอแน่
เป็นไปไม่ได้ฮัจชิวแบบนี้พวกเราจะอยู่ด้วยกันได้ยังไงเล่า
หายนะชัดๆ
ไม่ต้องห่วงเมียวลองใช้สเปรย์อันนี้ดูสิ
โอ้ นี่มันดีนะเนี่ย
แถมยังช่วยโปเกมอนได้ด้วยโอ้ขอบคุณเจ้าตัวน้อยเธออยู่นี่ก็ได้นะ
สุดท้ายก็เข้าใจกันได้สักทีนะ อ่ะ มากอดดีกันดีกว่าเนาะ
ปิกาปิกาอ๋อ